ซ่อมรถยนต์บ้านๆวันนี้ครับกับลูกค้าอีกหนึ่งคันที่น้ำดัน ดันชนิดที่น้ำมันเครื่องเข้าไปผสมอยู่กับในหม้อน้ำแล้ว ลูกค้าก็ยังคงสตาร์ทเพื่อฝืนใช้งานมันอยู่ ต้องบอกเลยว่าระบบของรถคันนี้เนี่ยกล่อง อี ซี ยู เนี่ยล่มนั่นเองนะครับผม ร้านอยู่ตรงไหนนะฮะแล้วก็เบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไรนะครับแล้วก็ก็แค่นี้นะ <laughs> นะก็แบบถามส่วนใหญ่ลูกค้าถามถ่ายครับว่าร้านอยู่ตรงไหนนะครับอาจจะดูไม่จบคลิปนะฮะอาจจะดูแค่ไปถึงกลางๆคลิปนะครับเพราะว่าเราทำคลิปใหญ่ขึ้นมานั่นเองนะครับก็ฝากก่อนแล้วกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับผมก่อนที่เราจะไปเริ่มคอนเทนต์นี้ร้านของเราครับเปิดทุกวันครับจันทร์ถึงอาทิตย์เก้าโมงถึงหนึ่งทุ่มตั้งอยู่ถนนจตุโชติใกล้กับเขตสายไหมใกล้กับคูบอนรามอินทราวัชรพลนะครับขึ้นทางด่วนลงมาง่ายมากเลยถึงเลยนะครับแล้วก็วิ่งมอเตอร์เวย์เลี้ยวเข้ามานิดเดียวก็ถึงเลยเช่นกันนะครับผมก็ฝากไว้แล้วกันและทุกแพลตฟอร์มของเราครับผมนัดคิวกันเข้ามาในเรื่องของตรวจเช็คระยะเครื่องยนต์ช่วงล่างอะไรต่างๆสามสิบสองรายการระบบแอร์อะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะครับผมแนะนำว่าทักมาใน ไลน์ แอดนะครับผม at sign squad bkk ตรงนี้แหละนะครับผมก็ทักกันเข้ามาแล้วกันนะฮะในส่วนของปัญหาเจ้า Civic เอฟ บี Boy นะครับผมคันนี้เลยเนี่ยเท้าความนิดนึงว่าลูกค้านะครับใช้งานจน overheat เครื่อง heat ความหมายก็คือความร้อนสูงนั่นเองจนทำให้เครื่องยนต์น็อกดับไปเลยขับขับกลางกลางอากาศอยู่เงี้ยเราอาจจะไม่ได้ดูเนาะนะครับบนหน้าปัดหน้าจออะไรเงี้ยนะครับก็เครื่องน็อกไปเลยนะฮะทำให้เครื่องดับกลางอากาศนั่นเองแล้วลูกค้าก็ยังคงสตาร์ทเพื่อฝืนใช้งานมันอยู่นะครับไอ้เคสแบบนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าอันตรายนะครับซึ่งรถรุ่นใหม่ๆเนี่ยปัญหาเนี่ย มันไม่มีเกจวัดเนาะมันไม่มีเกจตรงด้านข้างบอกว่าตัว C คือ cool H คือ heat นะครับมันไม่มีตรงนี้ถ้าเกิดว่าในกรณีที่มันไม่มีเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นเวลาเราสตาร์ทเราจะเห็นเรือใบ สีฟ้าตัว C ก็คือเครื่องเย็น ขับขับไปพอพอเครื่องอุ่นๆแล้วมันก็ไม่มีอะไรบอกเราแล้วนอกจาก heat เลยนะครับผมก็คือสีแดงแล้วก็เป็นเรือใบนั่นเองนะครับผมปัญหานี้นะฮะส่วนใหญ่แล้วพบบ่อยมากกับรถรุ่นใหม่ๆนะครับก็ต้องบอกเลยว่าการแก้ปัญหาเบื้องต้นสำหรับลูกค้านะครับแนะนำให้ซื้อ โอ บี ดี ทู นะครับติดตั้งดู water temp ในรถของท่านเองนะครับอันนี้คือค่อนข้างสำคัญนะครับเราจะได้รู้ว่าอุณหภูมิของหม้อน้ำเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่แล้วนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันเกิดอาการ heat มันสามารถเตือนเราได้ด้วยตีดขึ้นมาก่อนที่จะ heat นั่นเองนะครับก็ยังถือว่าเป็นการ save แล้วก็คุมอุณหภูมิในการใช้งานจริงได้ด้วยเช่นกัน อัปเดตงานนะครับในส่วนของ Civic เอฟ บี Boy นะครับก็เบื้องต้นแล้วจากการตรวจเช็คนะครับก็ตามที่บอกเลยว่า เปิดฝาน้ำมันเครื่องออกมานะครับแล้วก็ ถ่ายน้ำมันเครื่องออกมาเนี่ยก็จะเป็นลาเต้เลยทันทีนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะน้ำเข้าไปค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแล้วฝาโก่งก็ค่อนข้างหนักนะครับไม่ใช่แค่ฝาบนอย่างเดียวนะครับมันรวมถึงตัวเสื้อของเสื้อสูบด้วยเช่นกันนะครับผมที่เป็นลอนนะครับแล้วก็ทางออกที่เราแก้ไขให้กับลูกค้านะครับก็เลยแนะนำลูกค้าว่าเปลี่ยนเครื่องใหม่จะคุ้มค่ากว่าคุ้มกว่าที่จะ overhaul เครื่องนั่นเองเพราะว่าหนึ่งเลยครับในการที่เราจะเอาเครื่องเดิมเนี่ยมาซ่อมแซมนะครับหนึ่งก็ต้องยกออกมา สองก็คือต้องผ่าเครื่องเพื่อส่งลงกลึงให้เขาปาดฝาทำหน้าฝาใหม่เสื้อสูบใหม่นะครับก็เป็นค่าใช้จ่ายเปลี่ยนปะเกนอีกอะไรอีกซีลอีกนู่นนี่นั่นก็งบบานปลายแน่นอนนะครับในส่วนของตรงนั้นแล้วก็บวกกับตรงที่ชาร์ปนะครับชาร์ปข้อเหวี่ยงชาร์ปอกชาร์ปก้านเนี่ยก็รู้สึกว่าจะไหม้ด้วยเช่นกันนะครับผมผมเลยแนะนำว่าไม่ต้อง overhaul แล้วเพราะการ overhaul เครื่องตัวนี้เนี่ยเผลอๆทำไปเสียเงินไปเนี่ยใช้ได้ระยะหนึ่งแล้วมันไม่จบเนื่องจากตัวเครื่องยนต์ที่เรา overhaul ไปเนี่ยมันได้เกิดการปาดฝาไปแล้วครับแหวนลูกสูบอาจจะหลวมแล้วก็ได้นะครับผมในในในระยะยาวประมาณนี้นะครับก็อาจจะทำให้เครื่องหลวมกว่าเดิมนั่นเองนะครับมันไม่สามารถฟิตกลับมาให้มันเป็นเหมือนตอน ศูนย์กิโลได้นะครับผมผมก็เลยแนะนำว่าเปลี่ยนท่อนตรงใหม่ดีกว่าคุ้มค่ามากกว่าซื้อท่อนตรงใหม่เลยครับ short block หนึ่งตัวนะครับผมแล้วเราก็เปลี่ยนซีลรอบข้างนั่นเองซึ่ง short block เนี้ยเราก็ซื้อจากเซียงกงนั่นเองนะครับเราก็จะดูแล้วละว่าเครื่องตัวนี้เนี่ยเคยผ่านจากต่างประเทศเนี่ยวิ่งมากี่กิโลเราก็จะคัดแบบเครื่องที่สะอาดสะอ้านแล้วก็เครื่องที่ไม่เคยมีประวัติเครื่องแบบพังอะไรอย่างนี้มาก่อนนะครับผมเราสามารถเช็คประวัติได้อันนี้ก็คือระหว่างร้านค้ากับพ่อค้าของเซียงกงนั่นเองนะครับที่เราแบบสามารถคุยกันได้ก็ในส่วนของเครื่องเนี่ยก็มีประกันให้หนึ่งเดือนนะครับผมก็จะมีประกันให้หนึ่งเดือนในส่วนของเครื่องมือสองที่อยู่ต่างประเทศนะครับประมาณนี้แล้วก็ในทางออกของครั้งนี้เนี่ยที่ผมทำเนี่ยก็คือเปลี่ยนซีลรอบตัวด้วยนะครับตรวจเช็คกำลังอัดในตัวเครื่องยนต์นะครับแล้วก็ ตรวจเช็คทุกอย่างเลยแล้วก็ทำความสะอาดนะครับซีลข้อหน้าซีลข้อหลังนะครับซีล ยางฝาครอบวาล์วนะครับหัวเทียนล้างหัวฉีดนะครับซีลเพลาซีลเกียร์แล้วก็ซีลลูก torque อะไรพวกนี้คือเราจะกล่าวว่าถ้าเปลี่ยนเปลี่ยนทีเดียวไปเลยซึ่งมันก็ซีลรอบๆตัวมันก็เป็นปัจจัยหลักในการใช้ระยะยาวนั่นเองนะครับเพื่อจะได้ไม่มีน้ำมันเยิ้มในห้องเครื่องแล้วก็ ไม่กวนใจแล้วก็ไม่เป็นอันตรายในอนาคตด้วยนะฮะก็เปลี่ยนซีลทีเดียวครับไหนๆเราก็ ทำในส่วนของเปลี่ยนเครื่องยนต์แล้วนะฮะแล้วก็มีต่อมาที่จะต้องเพิ่มขึ้นมาก็คือในส่วนของลูกรอก ลูกรอกดันสายพานนะครับแล้วก็ตัวลูกรอกตัวตามนั่นเองนะครับที่เราจะต้องเปลี่ยนไปด้วยเพราะว่าหนึ่งเลยคือปัญหาในส่วนของเสียงนะครับมันค่อนข้างที่จะดังนะฮะเพราะว่าใช้คันนี้ใช้มา สองแสน กว่ากิโลแล้วด้วยนะครับแล้วก็เปลี่ยนไปเลยทีเดียวนะครับแล้วก็สายพานหน้าเครื่องด้วยเช่นกันนะครับในส่วนของงบประมาณเดี๋ยวผมจะมาสรุปตอนท้ายให้ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับแนะนำว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะฮะที่ทำคอนเทนต์เป็นประโยชน์ให้กับลูกค้าดีๆแบบนี้นะฮะทุกๆคลิปทุกๆคอนเทนต์ที่เราพยายามเสนอนะครับถือว่าเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆท่านละกันนะครับผมก็อยากจะนำเสนอให้สิ่งดีๆให้ให้กับท่านผู้ชมละกันนะฮะก็ประมาณนี้นะก็ เนี่ยเดี๋ยวเราจะคอยอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆแล้วกันว่ามีเปลี่ยนอะไรไปบ้างทำอะไรไปแล้วบ้างครับ ขับดีคนละเรื่อง <laughs> ตอนแรกแม่งแบบ เหยียบคันเร่งเฉยๆครับรถอยู่ๆรถแม่งเหมือนถอยอะแม่งเหมือนเบรกตัวเองอะแม่งเบรกอย่างเงี้ยเลยอะ แล้วแบบพอพอเราจุ่มคันเร่งเยอะเติมขึ้นมาแม่งเด้งปื๊ดขึ้นมาอย่างเงี้ยลื่นขึ้นเยอะโอ้โหตอนแรกแม่งไม่ใช่อย่างนี้เลยลูกค้าผมว่าลูกค้าไม่รู้แต่ขับท่านี้มาตั้งแต่แรก จบสักทีสำหรับเจ้า Civic เอฟ บี Boy นะครับต้องบอกเลยว่างานหินเหมือนกันนะเนื่องจากอันดับแรกเลยที่เราเปลี่ยน short block นะก็คือท่อนตรงเนี่ยยัดขึ้นไปเนี่ยทุกอย่างมันปกติหมดเลยทุกอย่างเรียบร้อยหมดนะครับแต่ปัญหาเนี่ยขับแล้วมีอาการอยู่ๆลินคันเร่งไปเนี่ยแล้วหน่วง คันเร่งเหยียบเติมเข้าไปเหมือนรถมันไม่เดินนะครับรถมันไม่แรงมันไม่เดินมันไม่แดงไม่แรงแล้วก็ไม่ไม่เดินเลยนะฮะผมเองก็เลยหากับมันอยู่หลายวันมากเลยนะครับหนึ่งเลยคือลูกค้าบอกไม่เคยเป็นอันดับแรกอันนี้เลยทำให้เราปวดหัวหนักขึ้นไปกว่าเดิมนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยคือวันที่รถมาเนี่ยเราลองไม่ได้นะครับอันดับแรกเลยเพราะรถมันฮีทมาแล้วเราก็เลยไม่ได้ลองละเพราะเราตรวจเช็คเรียบร้อยหมดแล้วก็คือน้ำมันอยู่ในกระบอกสูบนั่นเองนะครับก็ไม่ต้องเช็คมันแล้วเราก็จับยกขึ้นเลยแล้วกันนะฮะเสร็จปุ๊บเมื่อพอรถมันวิ่งได้แล้วเนี่ยเราก็เอาออกมาลอง test แล้วเราก็ไม่รู้ว่าอาการเนี้ยมันมีมาก่อนหน้านี้หรือว่ามันเพิ่งจะมาเป็นก็เลยทำให้เราต้องค้นหากันต่อไปนะครับผมซึ่งลูกค้าแจ้งมาว่าไม่เคยเป็นอาการนี้นะครับวันที่ลูกค้าจะมารับรถนะครับก็ลูกค้าได้ไปลองด้วยกันเนี่ยแหละแล้วลูกค้าบอกไม่เคยเจออาการนี้เราก็เลยแบบปวดหัวหนักเลยว่าเอ๊ะแล้วมันจะเป็นที่อะไรไปได้คือหนึ่งเครื่องยนต์ตรงรุ่น Civic เอฟ บี Boy เครื่องเซียงกงนะครับผมแต่เครื่องเซียงกงเนี้ยเป็นเครื่องจากออสเตรเลียนะครับผมออสเตรเลียแล้วยังไงถูกไหมภายในไส้ในทั้งหมดเนี่ยมันคือเหมือนกันอะนะครับเพราะว่า เอฟ บี Boy ไม่มีที่ญี่ปุ่นนะอย่าลืมนะ Civic เอฟ บี Boy ไม่มีผลิตที่ญี่ปุ่นนะครับผมอ่าจะมีอยู่ในออสเตรเลียนะครับผมอ่าโซนยุโรปนะครับที่จะมีเป็นตัว เอส ไอ สองประตูนะครับสำหรับตัวนี้นะนะครับแล้วก็เป็นตัวบ้านเราแล้วก็อินโดเลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับเจ้า เอฟ บี Boy ต้องบอกเลยว่าเอ่อพอเราเจออาการเคสแบบนี้แล้วเนี่ย คือหนึ่งเลยบอกตรงๆไม่เคยเจอมาก่อนนะครับเหยียบคันเร่งแค่ลิงคันเร่งออกตัวครับจากศูนย์ถึงสี่สิบถึงห้าสิบ หกสิบเนี่ยอยู่ๆแบบมันเหมือนรถวอดอะครับขับอยู่อื้อไปเงี้ยคือแบบรถวอดอย่างเงี้ยแต่เหยียบคันเร่งจุ่มอยู่นะ จุ่มอยู่อะไรเงี้ยอยู่ๆสักพักนึงปื๊ดขึ้นมาเฉยเลยก็เลยแบบมันจะเป็นอะไรได้นะเราก็เลยยิง timing light เช็คระบบไฟ จุดระเบิดดู เช็คศูนย์ตายบนของตัวกระบอกสูบดูเช็ค cam ดูว่า cam หน้าตาเหมือนกันไหมกระเดื่องเหมือนกันไหมเช็คนู่นเช็คนี่เช็คทั้งระบบแล้วเกียร์อีกอะเช็คเกียร์อีกเช็คดูเช็คนี่คือเช็คจนแบบระบบฮาร์ดแวร์เราจบไปในเรื่องของระบบฮาร์ดแวร์ว่าไม่มีปัญหาแล้วนะครับ ต่อมาเราก็ฮาร์ดแวร์คิดว่าจบแล้วปวดหัวกับมันไปประมาณห้าวันแล้วนะไอ้เรื่องปวดหัวนะหลังจากเสร็จแล้วมีปัญหาเรื่องนี้มานะครับผมเราก็อาโอเคหาต่อยังไงมันต้องมันต้องเจอวะเพราะว่าลูกค้าไม่จบที่อื่นมันต้องจบที่เราเนี่ยแหละนะฮะเราก็เลยสู้กันต่อเสร็จปุ๊บ ทีมช่างอิเล็กทรอนิกส์ของผมเลยครับก็คือจะเป็นพวกระบบช่างไฟแล้วนะฮะผมก็เลยให้ระบบ ทีมช่างไฟของผมเนี่ยลองลุยดูนะครับหากันอยู่เหมือนกันเจอเลยครับคือกล่อง อี ซี ยู นะครับเกิดการซ่อมแซมมาจากที่เราตรวจเช็คเนี่ยกล่อง อี ซี ยู เนี่ยมีการซีลมา นะฮะฝามันเป็นสองฝาประกบกันอยู่อย่างนี้ตรงช่วงระหว่างกลางเป็นรอยซีลมานะอันดับหนึ่งที่เจออันดับสองเอาคอมพิวเตอร์นะครับต้องเป็นคอมพิวเตอร์ใหญ่ที่เชิงลึกมากจริงๆผมก็เลยให้ให้เขาเอามาช่วยเป็นพี่ที่สนิทกันนะฮะช่วยดูให้เสร็จปุ๊บชัดเจนหน้ากล่องเนี่ยเอ่อเป็นรหัสของกล่องอีกแบบหนึ่งนะครับยี่สิบกว่าเอ้ยสิบกว่าตัวนะครับแต่ในบอร์ดของบอร์ดอิเล็กทรอนิกส์ของ อี ซี ยู เนี่ยเป็นอีกบอร์ดรหัสอีกรหัสหนึ่งต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าบอร์ดมันเป็นอีกรหัสหนึ่งไม่ตรงกับกล่องนั่นเองซึ่งทำให้รู้เลยว่าโอเค หนึ่งเรื่องแล้วคือรถคันนี้เนี่ยเคยมีการซ่อมแซมกล่อง อี ซี ยู มาอันนี้คืออันดับที่หนึ่ง อันดับที่สอง เราพยายามแก้ไขปัญหานะครับจริงๆแล้วเราจะ remap ก็ได้นะฮะไม่ใช่พูดผิดจริงๆแล้วเนี่ยเราก็พยายามนะลองปญปัญหาเนี้ยแก้ remap ดูแก้ remap ไปก็แล้วอะไรก็แล้วดีขึ้นมาจึงเดียวก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันดีขึ้นไปกว่าเดิมสักเท่าไหร่นะครับก็เลยปรึกษากับทางลูกค้านะครับเพราะว่าลูกค้าก็มองว่าเออเฮ้ยเสียเงินไปในเรื่องของตรงนี้แล้วมันก็ควรที่จะต้องจบถูกต้องไหมอะไรเงี้ยนะฮะแต่คือว่าลูกค้าก็หนีเราไม่ออกอยู่ดีครับเพราะว่าสิ่งที่เราเจอคือเป็นสิ่งที่ ลูกค้าก็ไม่รู้มาเหมือนเหมือนกันเพราะว่ารถคันนี้คือรถมือสองที่ลูกค้าซื้อมานะครับผมประมาณนี้นะฮะเราก็เลยแจ้งกับทางลูกค้าไปว่าอาการมันเป็นแบบนี้อย่างนี้นะครับแล้วก็อัปเดตให้กับลูกค้าตลอดตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมา ห้าหก วันนี้นะครับก็จนจบโดยการที่เราแก้ปัญหาโยนไฟล์ standard กลับเข้าไปแก้ปัญหาระบบเล็กๆน้อยๆในส่วนของอิเล็กทรอนิกส์เพื่อให้ขับใช้งานได้ตอนนี้จบแล้วครับผมโอ้โห เป็นไง บอกเลยว่างานหินนะเพราะหนึ่งเลยคือลูกค้าบอกว่ารถมันไม่เคยมีอาการนี้อันดับแรกอันนี้คือเราเป็นหมอนะเราก็เหมือนกับว่าเฮ้ย มันจะไม่มีอาการนี้ได้ยังไงวะ <laughs> คือแอบคิดในใจมันจะไม่มีอาการนี้ได้ยังไงวะเพราะว่าหนึ่งเลยคือเราเจอแล้วนะในเรื่องของกล่องเนี่ยเคยเกิดเกิดการแกะมาซีนมานะครับอันนี้คือลูกค้าก็ไม่ทราบจริงๆเนาะสองเลยคือรถมันมาเนี่ยเราก็ไม่ได้แบบไปลองขับก่อนนะเนาะเพราะว่ารถมัน overheat มานะครับเราก็เลยพูดได้ไม่เต็มปากกับลูกค้าเท่านั้นเองว่ามันเป็นอาการนี้มาก่อนหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับผมก็เลยไม่ได้มีการตรวจเช็คในส่วนตรงนี้ก่อนนั้นเองนะฮะก็เลยอ่ะจบไปไม่มีปัญหาอะไรต่อมาก็คือมาในเรื่องของตรงนี้เนี่ยเราแก้ปัญหาจบเรียบร้อยแล้วก็เลยทำให้รู้สึกว่าตอนนี้ค่อนข้างเป็นไทยพอสมควรนะฮะเพราะว่าถือว่าจบสวยแล้วนะครับก็ต้องบอกเลยว่าระบบของรถคันนี้เนี่ยกล่อง อี ซี ยู เนี่ยล่มนั่นเองนะครับผมแล้วก็มีปัญหาในส่วนของอิเล็กทรอนิกส์ภายในกล่อง อี ซี ยู ด้วยเช่นกันซึ่งมันมีสอง choice แรกนะฮะ choice แรกคือลูกค้าอาจจะต้องเสียตังค์เยอะขึ้นก็คือต้องหากล่อง อี ซี ยู นะครับที่ เป็นรถไทยนะ กล่องเบอร์เดียวกับตัวเครื่องยนต์แล้วก็ชุดสายไฟเดียวกันด้วยถึงจะ แก้ อี โม และโยนไฟล์พวกนี้ไปใช้งานได้แบบปกติแน่นอน แต่ว่าทางเราเองก็เป็นกังวลว่าลูกค้าไม่อยากจ่ายแล้วเอางี้ดีกว่าเราก็เลยพยายามหาวิธีแก้ให้ดีที่สุดนะครับก็ save cost ลงมาค่อนข้างเยอะพอสมควรก็ครึ่งๆเลยแล้วกันเอาว่าอย่างนี้แล้วกันนะฮะในส่วนของตรงนี้เราก็พยายามแก้ไขปัญหาในส่วนของระบบให้เรียบร้อยและดีที่สุดนะครับแล้วมันก็แก้ได้ขึ้นมาจริงๆนะฮะก็ต้องแบบโอ้โหเป็นไทยสักทีก็วันนี้ฝากไว้แล้วกันสำหรับใครที่ใช้รถบนท้องถนนแล้วเกิดเครื่อง overheat น็อกมาแล้วหลับไปเลยเนี่ยต้องบอกเลยว่ากล่อง อี ซี ยู มันจำนะครับหนึ่งเลยคือมันจำในเรื่องของเซ็นเซอร์ต่างๆที่มันเสียหายไปด้วยนะฮะแล้วก็ในส่วนของกล่อง อี ซี ยู ด้วยเช่นกันซื้อรถมือสองก็เช่นกันตรวจเช็คกันดีๆนะฮะไม่ใช่ว่าไม่รู้ปัญหามาเลยแล้วก็ขับมาใช้งานมาแบบนี้มาตลอดแล้วก็ ไม่รู้ว่าว่าสิ่งที่รถน่ะมันปกติดีอยู่แล้วตั้งแต่แรกหรือเปล่านั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้ละกันนะก็ฝากไว้ด้วยละกัน SQUAD Service Center ครับผมร้านของเราเปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์นะครับเก้าโมงถึงหนึ่งทุ่มนะแล้วก็ร้านของเราตั้งอยู่ถนนจตุโชตินะครับผม อยู่เลียบมอเตอร์เวย์นะใกล้กับเขตสายไหมคูบอนรามอินทราอยู่ใกล้ๆละแวกนี้นะครับผมก็สอบถามกันเข้ามาได้แล้วจองคิวกันเข้ามาก่อนนะจ๊ะสำหรับลูกค้าที่สนใจจะเข้ามาตรวจเช็คระยะหรือว่าเข้ามาให้เราตรวจเช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวหรืออะไรก็แล้วแต่สามารถนำเข้ามาได้แต่รบกวนครับนัดคิวกันเข้ามานิดนึงใน ไลน์ Squad บี เค เค นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยละกันสำหรับในวันนี้ก็มีประมาณนี้เบอร์โทรศัพท์ครับ ศูนย์ เก้า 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 ห้า สาม ห้า สอง ห้า หนึ่ง และ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด หก สี่ สี่ หก หนึ่ง นะครับผมคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยละกันนะครับใน SQUAD Service Center สำหรับวันนี้ปั๊บเองครับขอลาไว้เพียงเท่านี้ละกันจบสักทีนะฮะไปแล้วบ๊ายบาย